สวัสดีครับสวนโชคชัยอุบล พิกัดตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ อยากจะพาทุกๆท่านมาชมผลงานการปลูก ข้าวโพด ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้ที่ว่างตรงนี้อันน้อยนิดนี้มาปลูกข้าวโพดลองมาดูกันครับ ครับเป็นไง เป็นไงครับเป็นไง หลังจากผ่านไปได้ 20 วัน นะครับ 20 วันต้นเขาก็จะสวยงามแบบนี้ นะครับ ข้าวโพดตัวนี้เป็นข้าวโพดเขาบอกว่า เป็นสายพันธุ์ข้าวโพด2แถว มันจะขึ้นสองข้างเป็น2แถวเขาบอกข้าวโพด2แถว ของพม่าบ่ ผมก็เลยทดลองดูครับผมชอบทดลอง2แถวก็ลองดูสิครับว่าปลูกแล้วมันจะออก2แถวไหม สวยงามครับกำลังสวยงาม เพราะจุดนี้เป็นจุดกองขยะ เศษไม้ใบหญ้า ในสวนเราเลิกกองเราไปกองจุดอื่น มันก็เลยมีสารอาหารมีเศษอาหารมีพวกจุลินทรีย์พวกจุลธาตุพวก เกี่ยวกับอาหารพืช ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช มากมายเลยเกิดปลูกโตเร็ว ได้ผลครับถ้าใครลอง มีจุด ทิ้งขยะเก่าๆอะไรอย่างนี้นะครับมันสะสมอาหารไว้นานครับ พวกเศษไม้ใบหญ้า ต่างๆขยะเราเอามากองมาเผามาอะไรเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากนี้เรามามองประโยชน์ดู แล้วเรานำมาใช้ดู ปลูกนั่นปลูกนี่ แล้วก็ได้ประโยชน์ครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราจะได้ทานข้าวโพดด้วยกันครับ สวนโชคชัยอุบล